สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถตู้ VIP สวยๆ สภาพงามๆ1ใน 100นะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดง รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับกับ Toyota Granvia นะครับรถตู้ VIP ถึงปีจะต่ำนะครับแต่บอกเลยว่าสวยสภาพงามมากๆ ดูแลมาดีสุดๆนะครับ นี่นะครับตู้ VIP Toyota Granvia ปี 1998 นะครับเครื่อง 2007 ตัวท็อปเบนซินนะครับรถสวยนะครับคันนี้มี moonroof ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็น 7 ที่นั่งเป็นรถครอบครัวสภาพงามมากๆนะครับไมล์แท้ 250,000 กิโลเมตรมือเดียวป้ายแดงดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับถึงปีจะลึกนะครับแต่ต้องบอกว่า Toyota ไว้ใจได้เลยครับรถสวยมากๆครับ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาทภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบปกติเครื่องเกียร์แน่นๆนะครับ two-tone สไตล์นี้นะครับในยุคปี 2000 รุ่นนั้นก็ต้องบอกเลยว่าสวยหรูดูดีมีระดับนะครับสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับเครื่อง 2007 เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับถึงปีจะต่ำนะครับแต่บอกเลยว่าวิ่งแค่ 250,000 กิโลเมตรนะครับรถดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับนี่เลยครับรถสภาพดีมากๆนะครับมี moonroof แบบนี้นะครับใช้งานได้ครบนะครับสมบูรณ์ทั้งคันเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับช่วงล่างไม่ดังสภาพดีสุดๆมือเดียวป้ายแดงนะครับใครกำลังหารถตู้ไว้ใช้ในครอบครัวนะครับคันนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มท่านเอาไปติดแก๊สก็ได้นะครับสายค้าขายครอบครัวปิกนิกท่านเอาไปดัดแปลงใช้งานได้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนนะครับขับสวยสภาพดีราคา 169,000 บาทนะครับได้รถตู้แกนเวียโตโยต้าไปใช้งานนะครับนี่นะครับเบาะจะเป็นแบบนี้นะครับนับว่าเป็น 7 ที่นั่งนะครับรถสวยสุดๆนะครับชมได้เช็คได้นะครับ moonroof ก็จะมี2ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับระบบไฟฟ้านะครับเกียร์ออโต้นะครับเครื่องเบนซินน้ำมันล้วนมาโดยตลอดนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการจัดส่งทั่วไทยนะครับจัดส่งทั่วไทยบ้านใดกำลังหารถครอบครัวหาตู้ VIP นะครับราคา 169,000 บาทรับรองว่าคุ้มสภาพแน่นอนนะครับกับราคานี้นะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับเป็นประตูสไลด์นะครับยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับใครจะไปดัดแปลงเป็นไฟฟ้าก็เป็นอีกเรื่องนะครับฉะนั้นคันนี้สวยสุดครบจบแน่นอนนะครับใช้งานได้พร้อมมากๆนะครับกับราคา 169,000 บาทนะครับสายครอบครัวสายปิกนิกนี่บอกเลยว่าแจ่มแน่นอนนะครับราคานี้สภาพนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับเนื่องจากว่ารถผมรับเข้ามาเยอะมากๆนะครับช่วงนี้ทำคลิปไม่ทันผมจะขออนุญาตลงคลิปดิบๆไปก่อนนะครับท่านใดสนใจนะครับในรถที่ผมลงนะครับลองคลิกที่ชื่อคลิปนะครับหรือโทรมาได้ครับไลน์มาได้ครับแล้วก็ขอรูปและรายละเอียดเพิ่มนะครับก็ขออนุญาต